สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ ถึงฤดูการทำนาแล้วนะครับ ไถเป็นเจ้าที่สามแล้วครับเนี่ยเปิดฤดูกาลมา เดี๋ยวจะมาสอนมือใหม่ตั้งฐานนะครับเนี่ยเผื่อใครยังไม่รู้นะ สำหรับมือใหม่นะครับ ตั้งยังไงให้ไถตรงนะ อย่างแรกขี้เมาครับ ขี้เมานี่เกือบหมดแล้ว นี่ครับจะเป็นรอยอย่างนี้เลยนะ จะไม่มีเป๋นะครับผมไถ เพราะผมขันนี้ขึ้นสุดครับเพื่อให้สปริงดันนะคันท้ายนี่ ตัว เอส ห้าสิบ ครับ ไม่ว่ารุ่นไหนก็ช่างนะ สปริงคันท้ายนี่ต้องดันนะครับนี่สปริงนี่สำคัญมาก ถ้าสปริงอ่อนเกินไปนี่ไม่ดันไม่ยัน ขี้เมาไม่ไม่ยันครับลงล่างนี่ไถยากครับ ถ้าตั้งขี้เมานะครับสำหรับห้าสิบนะครับ เอาเล็งตรงล้อกลางเลยนะ กลางล้ออ่ะกลางล้อฝั่ง ฝั่งซ้ายมือครับ ง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่ แต่ตัวนี้เอียงนิดนึงครับเกือบตรงนะตรงมันอยู่นี่ครับ เราเอียงไปนี่นิดนึง นี่ก็ปล่อยเกือบสุดนะ รับรองว่าไถตรงแน่นอนครับนี่ สำคัญคือตัวสปริงตัวนี้ต้องยันนะครับ ให้ขี้เมามันกด ไอ้ตัวนั้นก็ตั้งปกติครับแล้วแต่เราใครชอบนะ แบบไหนก็ตั้งเลยครับ เมื่อกี้เจอหญ้าเยอะนะครับยกข้างหน้า ในวางลงคืนครับนิดหน่อย ตัวนี้แล้วแต่ ดินนะครับดินแข็งดินเปียกนะ ถ้าเจอดินแข็งหญ้าเยอะก็ต้องยกข้างหน้าครับเพื่อให้กิน แบบสามสี่ใบข้างหลังข้างหลังนะครับเมื่อกี้น้ำเมื่อกี้แต่น้ำนี่นี่ดินเปียก ถอยสบายครับ เอาเดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะครับ เราจะไปรอบต่ำเลยนะ รอบแบบไม่ได้เหยียบคันเร่งครับ ไอ้ตรงนี้ดินเอียงนะครับนี่ ถ้าดินเสมอเนี่ยมันจะไถได้สวยนะ เนี่ยขี้เมามันกดดินครับ รับรองว่าไถ่ตรงแน่นอน ต้องให้ขี้เมายันนะครับ สำคัญนะผาน รถจะตรงไม่ตรงก็อยู่ที่ขี้เมานะครับ เนี่ยรถล้อจะเดินตรงนะ อันนี้แบบกดไม่ไม่สาดครับไม่ได้เหยียบคันเร่งเนี่ย ขี้เมาต้องกดอย่างนี้นะครับ รับรองว่าไถดีแน่นอน ง่ายๆครับสำหรับมือใหม่นะครับ โอ้เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ